สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี มานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้เป็น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับมีใบมีดด้านหน้า แล้วก็มีผานหลังตัวนี้เขาติดโรตารี่มาให้ดูเฉยๆนะครับ นะครับถ้าท่านจะเอาโรตารี่ก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยครับ ราคาไม่แพงครับตัวนี้ผานหน้าผานหลังนะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ท่านใดจะเอาโรตารี่เพิ่มก็เพิ่มตังค์เอานะครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้เอาเบอร์โทรเบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ดครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับวันนี้มีลูกค้ามาจอดครับก็เลยรีวิวนอกร้านไม่ได้นะสตาร์ทเราลองขับดูในร้านนี่แหละครับสตาร์ทเลย ขับติดง่ายครับ หลังไวครับ หน้าไวครับไปเลย สามแสนสองหมื่นห้าพันบาทให้ผ่านหน้าแล้วก็ผ่านหลัง ครับนะ ถ้าท่านจะเอาโรตี้ก็เพิ่มเงินเอานะครับครับ หน้าครับครับ วิ่งดีไม่มีหอนเลยครับคันนี้ครับ โอเคพ่อคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ